สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่าน สบายดีกันทุกคนนะครับ วันนี้วันเสาร์ เป็นวันหยุด ของภรรยา แต่ว่าเป็นวันทำงานของเรา วันเสาร์ อาทิตย์นี้หยุด 3 วันนะครับ มีวันรัฐธรรมนูญอยู่ พรุ่งนี้ดิ วันนี้วันที่ 9 เนาะ ถ้าจำไม่ผิด พอ ไม่ได้ทำงานก็ไม่ค่อยรู้วันรู้เดือน ก็ไม่รู้น่าจะถูกเนาะวันนี้วันที่ 9 ธันวาคมแล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับเหลืออีก 20 วันก็ปีใหม่ ผ่านไปอีก 1 ปี อายุเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ปี <laughs> แต่ว่าเรายังเป็นวัยกลางคนอยู่นะ ในยุคปัจจุบันเขาบอกว่า 60 ถึง 70 นี่ไม่ใช่คนชรา เป็นวัยกลางคน อย่าเพิ่งแก่ พี่ยังไม่แก่หรอกน้องนั่นเป็นว่าไปเลย <laughs> ไปเรื่อยเปื่อย ก็มาถึงสวนละ อันนี้สวัสดีกันที่สวน อากาศก็ร้อน เกือบจะ 9 โมงแล้วสิ 8 โมงครึ่งกว่า แต่ว่า ก็ทำไปเพื่อความสบายใจเนาะทำไปมันก็ได้ออกกำลังไปด้วย ได้อะไรไปด้วย แต่ไม่ต้องทำเยอะมากมาย ออกแรงบ้างนิดหน่อย ขุดปลูกต้นไม้พรวนดินมาละหลุมสองหลุมพอแล้ว อย่างอื่นก็ปล่อยมันไป เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแย่ง เอาไปแล้วสิ เราแย่งมันไปแล้ว แย่งกระรอก มันก็มา นึกว่า ของสาธารณะมันก็มากินขนุนมั่งมะละกอมั่งกล้วยมั่ง เราก็มีหน้าที่แย่งมัน มันก็คงนึกว่า เป็นสมบัติของมันนะเนาะสัตว์ มีอะไรกินได้มันก็กินไป ก็ปล่อยมัน ก็ไม่รู้จะทำยังไง เป็นวิถีของสัตว์ มันก็ต้องหาที่กินไป ก็ทำบุญทำทานไปนะทำปลูกไปบ้าง มีกินไปบ้าง ทำทานไปบ้าง แล้วแต่ วิถีชีวิต นี่เราเกิดมาเป็นคนไทยก็ยังดีเนาะ ฟังข่าวประเทศเพื่อนบ้านที่รบราฆ่าฟันกัน โอ้โห ตายไม่รู้เท่าไหร่ บาดเจ็บไม่รู้เท่าไหร่ นั่นเนี่ยทางด้านทิศตะวันตกบ้านเราอะเนาะ ไม่อ้างชื่อประเทศแล้วกัน มีตั้ง ฟังข่าวบอกมีตั้งเป็นร้อยเผ่า โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนั้น โอ้ประเทศไทยขออย่า ให้เป็นแบบนั้นเนาะ ถึงจะ คนละเชื้อสาย คนละเชื้อชาติก็คุยกันได้เนาะสามัคคีกันไว้ดีกว่า เรา ถือว่าเป็นคนไทยเหมือนกันแล้วกัน อยู่กันด้วยความสงบรักใคร่กลมเกลียวนะครับ ไม่อยากคุยเรื่องการเมืองมันเครียด พอแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ